สวัสดีครับผมต้น Auto Lift Tech ครับ คันนี้ก็เป็น Hyundai Staria เป็นรถของผมเองนะครับซึ่งทาง Auto Lift Tech นะครับผมเป็นเจ้าของอยู่นะครับผมก็ได้มีการตกแต่งในส่วนของประดับยนต์ครบวงจรอยู่แล้วนะครับซึ่งคันนี้นะครับก็ตกแต่งไปค่อนข้างที่จะครบนะครับในสไตล์ของผมเองนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้รถ Hyundai Staria มานะครับก็ค่อนข้างเห็นจุดด้อยหลาย ๆ อย่างนะครับที่คันนี้ยังไม่มีนะครับอย่างเช่น จอนะครับจอเพดานกล้องบันทึกภาพนะครับหรือแม้กระทั่ง คนขับนะครับก็ไม่มีที่เท้าแขนนะครับ อันนี้ แม้กระทั่งเบาะแถวกลางแถวหลังนะครับก็ค่อนข้างนั่งไม่ค่อยสบายนะครับเสียงภายในก็ค่อนข้างมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของตัวของรถนะครับค่อนข้างสูงเวลาเดินลงเนี่ยหลายๆอย่างนะครับในนี้ผมก็เลยได้ทำการปรับแต่งรถคันนี้นะครับในสไตล์ของผมเองนะครับ เริ่มกันที่อันดับแรกเลยเนี่ยผมก็มีทำการเปลี่ยนจอเพดานนะครับให้สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับเป็น entertainment ภายในครอบครัวของผมเองนะครับก็จะเป็นจอ Android ขนาดประมาณ 17 นิ้วนะครับเล่น Android คือเล่น YouTube ได้เลยนะครับให้เด็กๆได้ดูนะครับแล้วก็จะมีการ แต่งในส่วนของลำโพงนะครับเครื่องเสียงมีซับมีทำให้ เสียงเนี่ยมีความน่าฟังมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเบาะนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยเบาะคันนี้ครับตอนที่ได้มามันนั่งลำบากนะครับนั่งไม่ค่อยสบายแล้วก็แน่นเกินไปเยอะเกินไปผมเองก็ได้มีการเปลี่ยนนะครับเป็นเบาะที่ลักษณะเหมือนเบาะ VIP เล้านะครับนั่งแบบสบายนะครับเป็น2ที่นั่งนะครับแล้วก็เหลือแถวหลังแถวเดิมทิ้งไว้นะครับตรงนี้ก็ช่วยให้เราเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยถ้ามีคนขับรถเราก็จะนั่งแบบสบายขึ้นเยอะเลยนะครับพื้นนะครับคันนี้ตอนได้มาผมก็รื้อทั้งคันนะครับรื้อออกมาหมดแล้วก็ทำการแดมเก็บเสียงนะครับเพื่อลดเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารนะครับทั้งคันทั้งประตูนะครับทั้งข้างแล้วก็หลังคาก็แดมเก็บเสียงพอแดมเสร็จเนี่ยเราก็ได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของพื้นนะครับจากที่เป็นพื้นพรมเพราะว่าเวลาผมมีลูกนะครับพรมมันจะเก็บฝุ่นนะครับผมเองก็เลยขอเปลี่ยนเป็นพื้นลายกระเบื้องนะครับก็จะเป็นแบบลายเป็นหินอ่อนหรือลายไม้เนี่ยเราสามารถเลือกได้แต่ผมคันนี้เลือกเป็นหินอ่อนเพราะว่า อยากให้มันแปลกๆนะครับ ให้มันตัดกับสีของเบาะนะครับ แถวหน้านะครับก็จะมีในส่วนของ ที่วางแขนก็จะสามารถพับได้เวลาขับ ผมขับเองบ้างก็ เวลาขับเนี่ยมีที่วางแขนมันก็สบายเรามีเท้าได้นะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ในส่วนของรถคันนี้นะครับ มันจะเป็นรถตู้ใช่ไหมครับ พอรถตู้เนี่ยกล้องเขาเรียกว่ากระจกมองหลังอ่ะมันจะโดนบังโดยจอเพดาน หรือไม่ก็คนที่นั่งเยอะๆ ผมเองก็เลยใส่กระจกมองหลังเนี่ยเป็นแบบจอนะครับ ก็คือมีกล้องไว้ที่ข้างหลังนะครับ แล้วก็จะมีภาพโชว์ เวลาเราขับเนี่ย เวลาใครอยู่ข้างหลังมันจะเห็นชัดนะครับ ไม่มีใครบัง แล้วก็เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ดูมุม ใกล้ๆรถได้ เวลามีรถขับมาใกล้ๆ เราสามารถมองได้ อันนี้ช่วยได้เยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องบันทึกภาพนะครับ ซึ่งเอาไว้รักษาความปลอดภัยของเรา เวลาเราขับรถเราก็บันทึกเหตุการณ์ เวลาเกิดอุบัติเหตุ คันนี้ได้มีทำการเปลี่ยนในส่วนของฟิล์ม ติดตั้งฟิล์มที่เป็นฟิล์มรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นฟิล์มแบบกันรอยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสี คันนี้จะเป็นสีลักษณะคล้ายๆเคยอน แล้วก็ผมทำลักษณะในส่วนของตัดสีดำซึ่งรถคันเดิมเนี่ยเป็นสีดำ เรา wrap บางส่วนนะครับ แล้วเหลือดำบางส่วนทำให้รถมีมิติมากขึ้นนะครับ เห็นโครงสร้างรถ อันนี้ก็เป็นอันที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าพอ wrap ออกมาแล้วรถเนี่ยมันเปลี่ยนสีไปเลย มันทำให้รถมันเปลี่ยนไปอีกคันหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของฟิล์มกรองแสงนะครับ น่าจะใช้เป็นของออปติกนะครับ เป็นฟิล์มนิรภัยนะครับ หมายความว่าเวลาเราวิ่งต่างจังหวัดเกิดมีแก๊งปาหิน มันก็จะ protect เราได้ เพราะว่าตัวนี้มันกันการกระแทกได้ดีนะครับ ส่วนรอบคันตรงข้างๆ ก็จะใช้ฟิล์มของบาวฟุ้งตัวท็อปนะครับ ในส่วนของ ตัวบันไดไฟฟ้าของ E-Board นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบันไดไฟฟ้าตัวนี้ครับมันค่อนข้างตอบโจทย์ เวลาที่เราเดินลงเดินขึ้นนะครับ มันจะสบายนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ เวลาเดินขึ้นเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากๆ พอดีบางทีที่บ้านนะครับ ก็มีอากงอาม่ามาเวลามาเยี่ยมหลานนะครับ เราก็ใช้คันนี้ให้ท่านขึ้น ผมถือว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาขับไปไหนเนี่ยเปิดประตูออกมาเนี่ยมันเท่มากกลางคืนนะครับ ถ้าเราไปจอดในที่มืดๆนะ เปิดประตูออกไปมันจะมีไฟส่องออกมาด้วยนั้นเพิ่มความปลอดภัยได้อีกอย่างเลยนะครับ ในส่วนของมาตรฐานของบันไดไฟฟ้า E-Board นะครับ ต้องบอกว่าเขาติดตั้งแบบไม่เจาะนะครับ แล้วก็มีปลั๊กที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับ ที่สำคัญนะครับตัว E-Board เนี่ยรับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลนะครับ และก็ยังรับประกันอีกถึง 3 ปีนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะติดตั้งแบบนี้นะครับ เซตแบบนี้นะครับ ทั้งระบบ Entertainment นะครับ ระบบความปลอดภัย หรือว่าจะฟิล์มกันรอย ฟิล์มใส ฟิล์มสีนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ AUTO LIFT TECH นะครับ ผมยินดีรับใช้และบริการทุกท่านนะครับ